สวัสดีครับ แซมพามาดูสต็อกอีกที่หนึ่งของแซมนะครับ อยู่ที่สาขาสุรวงศ์นะครับ วันนี้แซมจะพามาดูรถแบบคร่าวๆนะครับ ไม่ได้เจาะจงรุ่นใดรุ่นหนึ่งหรือคันใดคันหนึ่งนะครับ จะพามาดูว่าสต็อกที่สาขาสุรวงศ์ของแซมเนี่ยจะมีรถอะไรจอดบ้างนะครับ จะมีทั้งเก๋งทั้งแบบกระบะนะครับ ตัวเตี้ยตัวสูงเดี๋ยวแซมพามาดูกันนะครับ เริ่มจากตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว โตโยต้า Camry นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ สีบรอนซ์เงินนี่ทั้งหมดเลยนะครับ แต่เรื่องราคาเนี่ยแซมแจ้งนิดนึงครับ ยังไม่ทราบนะครับ รถเพิ่งลงนะครับ ถ้ามีราคาตัวนี้แซมจะรีบอัปเดตกลับไปนะครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของตัว Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด อี ปี สิบแปด นะครับ นี่ก็จะมีตรงนี้จอดอยู่ราวๆ สี่ คันนะครับ ก็ราคาถ้าไม่ไม่ข้าม หนึ่งแสน เนี่ยราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ถ้า หนึ่งแสน เนี่ยก็คือราคา สี่สี่เก้า ปรับลงมานะครับผม นี่ฝั่งนี้ก็มีครับเป็น Altis หนึ่งจุดแปด เช่นกันนะครับ นี่นะครับ นะครับ ต่อมาก็คือจะเป็นในตัวของ Altis หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับ แต่เป็นปี สิบเก้า นะครับ นี่สต็อกของแซมนะตอนนี้ก็มีอยู่ราวๆ เกือบเกือบ ยี่สิบ คันนะครับ แต่ว่าแจ้งเลยครับว่าตอนนี้ติดจองทั้งหมดแล้วนะครับ เป็นปี สิบเก้า นะครับ เลขไมล์หลักพันราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ติดจองหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวล็อตหน้าเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวแซมจะรีบอัปเดตกลับไปนะครับ มาต่อกันอีกชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นนี้มันจะแสงน้อยนิดนึงนะครับ มันจะมืดๆหน่อยนะครับ ชั้นนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเป็นแคปนะครับ ยกสูงพีอ่ายกสูง ขับสี่เกียร์ธรรมดานะครับ นี่ นี่ครับ เป็น สองจุดสี่ ตัว E นะครับ ปี สิบแปด นะครับ นี่เลขไมล์ตอนนี้ที่แซมเช็คคร่าวๆเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ หนึ่งแสน ต้นๆนะครับ ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็น Prerunner นะครับ เกียร์ธรรมดาปี สิบแปด นะครับ ต่อมาก็เป็นตัวปี สิบเก้า ครับ เป็นแคปตัว สองจุดสี่ ตัว J นะครับ ปี สิบเก้า หน้า Z Edition นะครับ ถ้าเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเนี่ยแซมขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับนี่ฝั่งนี้สองคันนะครับ แล้วก็มีฝั่งนี้อีกนี่ ก็จะจอดอยู่นี่นะครับ รถทุกคันตรงนี้มันล็อกทั้งหมดนะครับแซมเลยไม่ได้ดูพาไปดูภายในนะครับแต่ว่าดูแซมเช็คคร่าวๆเนี่ยรถสวยนะครับแล้วก็ เลขไมล์ที่แซมดูกลุ่มเนี่ยจะอยู่เอ่อ เลขไมล์หลักหมื่นรถหมดละจะอยู่ที่ หนึ่งแสนขึ้นละนะครับแสนต้นๆนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับนะ เป็นล้อกระทะนะครับสองจุดสี่ J พัทนะครับ เอาติดก็มีอยู่นะครับ ปี สิบแปด ต่อไปจะเป็นในกลุ่มของรถหมดสัญญาเช่าของ ที โอ ที นะครับ อันนี้จะเป็นตัว ปี สิบแปด นะครับ สองจุดสี่ J พัทนะครับ สีขาว นะครับ ในกลุ่มเนี่ยเป็นรถปี สิบเจ็ด ขึ้นนะครับแซมเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ นี่จะเป็นรถ หมดสัญญาของ ที โอ ที นะครับ นี่นะครับก็จะมีอยู่หลากหลายคันเลย เป็นตัว J พัททั้งหมดนะครับถ้าเป็นตัว J เนี่ยตรงกัน กันชนตรงนี้จะเป็นดำ ดำด้านนะครับแต่ว่าถ้าเป็น J พัทเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ พวกมือเปิดตรงนี้ J พัทจะได้เป็นแบบโครเมียมนะครับมือเปิดกระจกมองข้าง รวมไปถึง ล้อเนี่ยจะได้เป็นล้อกระทะมีฝาครอบนะครับนี่ฝั่งนี้ก็มี นี่ครับ ของ ที โอ ที นะครับสติกเกอร์ เราแกะให้นะครับสปงสปาให้ นี่ครับตรงนี้เราก็เอาออกให้ โครงส้มตรงนี้แซมก็เอาออกให้นะครับถ้าลูกค้าไม่ต้องการเราถอดออกให้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับแจ้งเลย นี่ครับ ที โอ ที นะครับมามันล็อกหมดเลย เปิดมาดูไม่ได้นะครับไม่เป็นไรดูภาพรวมๆกันว่าที่นี่จะมีอะไรจอดบ้างนะครับ มาต่ออีกชั้นหนึ่งนะครับ พอชั้นบนๆเนี่ยมันจะมืดนิดนึงนะครับ ส่วนชั้นบนนี้ก็จะเป็นกลุ่มในส่วนของตัว แคป Prerunner ยกสูงอีกเช่นกันนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับนี่ทั้งหมด นี่เกียร์ธรรมดานะครับ ปี สิบแปด นะครับกลุ่มนี้เหมือนกับชั้นเมื่อสักครู่นี้นะครับปี สองพันสิบแปด ตัว สองจุดสี่ ตัว E พัทนะครับตัว E พัทจะได้ตัวนี้ครับ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นมีตัวไฟส่องสว่างตอนกลางวันหรือว่าตัว Daytime Running Light นะครับแล้วก็ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ที่แซมเช็คคร่าวๆนะครับ รถกลุ่มเนี่ยไมล์หลักหมื่นหมดละจะเหลือไมล์แสนต้นๆ เนี่ยนะครับ เป็นแคปเกียร์ธรรมดา ปี สิบแปด นะครับ ไมล์แสนต้นๆเลยเนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ นี่ทั้งหมดเลย นะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ชั้นนี้ก็คือจะเป็นตัวแคปขับสี่ทั้งหมดนะครับ โอเคคร่าวๆของสาขาสุรวงศ์แซมก็ขอมาแนะนำเท่านี้นะครับ ประมาณ สองถึงสาม ชั้นนะครับ ก็ถ้าลูกค้าอยู่แถวๆนี้หรืออยากที่จะมาดูรถ กระบะกับรถในส่วนของรถเก๋งที่แซมได้แนะนำไปก็สามารถนัดแซมเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ นัดแซมเข้ามาดูรถได้นะครับ อยู่ที่สุรวงศ์นะครับ แถวแถวเอ่อ โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะครับ หรือว่าสถานีรถไฟสถานีรถไฟฟ้าศาลาแดง หรือว่าหรือว่าช่องนนทรีนะครับ ฝากเบอร์โทรอีกครั้งครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม ลืมบอกไปครับ ราคาที่แซมแจ้งเนี่ยเป็นเงินสด แซมไม่มีเก็บแบตใดๆเพิ่มเติมแล้วนะครับ ถ้าเป็นเงินสดนะครับ ก็คือเป็นราคา อย่างคันนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ก็คือ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เลยจบเลยนะครับผม ส่วนไฟแนนซ์ตอนนี้ดอกเบี้ยนะครับ ต่ำอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นะครับสำหรับลูกค้ามีประวัติดี ผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนบัตร สิบสอง รอบบิลขึ้นไปนะครับ ไม่มีล่าช้ารับดอกเบี้ยไปเลยครับ สองจุดเก้าเก้า นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนไปเลย หรือว่า เจ็ด ปีนะครับ ถูกมากครับ แซมกล้าพูดได้เลยนะครับตอนนี้ นะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้มีเหมือนเดิมครับ หนึ่ง ปีหรือว่า สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ โอเค คลิปนี้เท่านี้ก่อน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ